สวัสดีค่ะ แม่หมอจินารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้คือ กรรมของคนที่ ทำให้ผู้อื่นแตกแยก กรรมของคนที่เป็นมือที่สามหรือยั่วยุให้เกิดความแตกแยกแก่ผู้อื่นเนี่ย เขาจะได้รับวิบากกรรมอะไรนะคะ คนที่สร้างความแตกแยก คนที่เป็นมือที่สามเนี่ย ที่สุดแล้วเขาจะได้รับวิบากกรรมอะไรในชีวิตเนาะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง ฟังไว้เพื่อรับพลังงานบวกๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ คนที่มโนกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี ที่ไปทางเสื่อม ไปทางไม่มีศีลเนี่ย คนไม่มีศีลน่ะ ยุคนี้จะเป็นยุคที่กรรมจะสนองเร็วเนาะ ถามว่า เอ้ย ถ้าคุณเคยทำชั่วมา แล้วสามารถที่จะรู้ตัวน่ะ ปรับแก้ไขนะคะ ยังพอจะทันไหมในยุคนี้ แม่หมอก็ว่ายังทันอยู่นะคะ ถ้าคนเรารู้สึกผิดพลาด แล้วรู้สึกว่าทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แล้วอยากจะปรับแก้ไขตัวเอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้า ทำผิดแล้วยังทำผิดซ้ำๆอันนี้กรรมก็จะสนองได้เรามาดูก่อนอื่นดูพลังงานชีวิตของคุณก่อนนะว่าเป็นยังไง สิ่งที่คุณเจอเป็นยังไง แล้ววิบากกรรมของคนเหล่านั้นเขาจะได้รับอะไรบ้าง ซึ่งมีเยอะนะสังคมสมัยนี้ศาสนามันเริ่มถดถอย คนเริ่มติดในเรื่องของกิเลสเยอะนะ ความมากๆเริ่มเยอะ ห้าไม้เท้า สภาวะปัจจุบัน อยู่ในสภาวะที่กำลังทะเลาะกันอีนงตรงนางอยู่ การทะเลาะกันนี้อาจจะเกิดจากที่ เขาไปใส่ไฟใส่ร้ายคุณ แล้วทำให้คนน่ะเข้าใจผิดในตัวคุณ ทำให้คุณเสื่อมเสียศักดิ์ศรีก็ดี กำลังตะลุมบอลคุณอยู่ หรือสภาวะของคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วง การรู้ว่าเขากำลังนอกใจ หรือมีคนพยายามที่จะมาเป็นมือที่สามในชีวิต อยู่ในสภาวะที่น่าจะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น น่าจะเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ในปัจจุบันเนี่ยเป็นเหตุแห่งการทะเลาะกัน ในเรื่องของคู่เนาะ บางครั้งคู่ครองเนี่ย มันก็ตามบุญตามกรรมเนาะ ตามวิบากกรรมของความเป็นคู่ ถ้าใครที่มันไม่ได้ดีกับเราอะเอ๊ะ ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกเนาะ มันต้องตบมือสองข้าง ถ้าเขาตบมือสองข้างแสดงว่าสองมือนั้นเขาไม่ได้คิดจะประคับประคองคุณ คุณก็ควรที่จะปลดปล่อยเขาไป ถ้าสองมือนั้นเขาคิดจะประคับประคองคุณ โอบกอดคุณตลอดเวลา เขาจะไม่ไปปรบมือกับคนอื่น ไม่ทิ้งมือจากคุณไปเนาะ ไอเนี่ยคติคิดง่ายๆเลย เพียงแต่เราต้องยอมรับความเป็นจริง แต่ถ้าเกิดเขาโดนแบบคุณไสยมนต์ดำพยายามให้เอาไปเนี่ย แล้วเรารู้สึกตัวก่อน เราก็แก้ไขค่ะ แก้ไขเนาะ แล้วก็ หาคนถอนของ แต่ถ้าคุณรักเขามาก แล้วยังพยายามที่จะดึงเขากลับมาได้ อันนี้อาจจะต้องเป็นการต่อสู้วิบากกรรมร่วมกันเนาะ สี่ดาบ สี่ดาบ แฮงแมน โอ้ สภาวะอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าและคายไม่ออกเนาะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแสดงว่าสภาวะมันยังไม่ได้ลงเอยกันได้ มันยังอยู่ในระหว่างคารังคาซังกันอยู่ อยู่ในระหว่างที่อีกฝ่ายอาจจะกำลังปรับแก้หรือกำลังคิดว่าจะมีการถดถอยของอีกฝ่ายหนึ่งไปก็เป็นไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอมองว่า ถ้าเราไม่เอาจิตไปผูกกับเขา ไม่เอาตัวไปผูกกับเขา จิตเป็นของเรา ตัวเป็นของใครก็ไม่รู้ เราแค่มาอาศัยร่างนี้อยู่ แต่เมื่ออาศัยอยู่เราก็พาเขาไปกับจิตเรา จิตคุณคิดยังไงคุณก็ออกจากจุดนั้นเองเนาะ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกทุกข์ กับจุดที่เป็นอยู่ ให้คุณเดินเดินออกมานะคะ หรือไม่ก็เลือกที่จะ อยู่นิ่งๆกับตัวเองนะคะ สงบจิตของตัวเองไปเที่ยวพักผ่อนก็ดีไปทำอะไรก็ดีนะคะ ให้รู้สึกชีวิตมันผ่อนคลาย เข้าวัดเข้าวา ฟังเทศน์ฟังธรรม ไปปฏิบัติธรรมเสริมบารมีของคุณให้เยอะ เสริมพลังของคุณให้เยอะ เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณเจอเนี่ย คนที่เขายั่วยุคุณทำลายคุณใส่ความคุณพยายามยื้อแย่งของคุณเนี่ย เขาต้องการให้คุณ ไม่มีทางออก เขาต้องการให้คุณทุกข์ เขาต้องการให้คุณเสื่อมเสีย เขาต้องการให้คุณสูญเสียสูญสิ้น เมื่อเรารู้จุดที่เขาต้องการตรงเนี้ย เราไม่ควรที่จะ ไปเดินเข้าจุดของเขาไง ถ้าเรารู้เราก็ป้องกันอย่างมีสติไงเนาะ สภาวะคนที่ กรรมวิบากกรรมของคนที่เขาทำลายคุณในลักษณะแบบนี้ที่สุด ผลกรรมเนี่ยมันจะสะท้อนกลับหาเขา เขาก็จะไปเจอคนที่ไม่มีใครเอาเขาอะค่ะ คือสันดานในตัวเขาอะมันก็จะถูกขุดออกมา ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ชอบนินทา ชอบยั่วยุ เป็นคนไม่จริงใจคนอื่น เป็นคนที่ชอบแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้าน สังคม เมื่อรู้สังคมก็จะถดถอยไปจากเขาเช่นเดียวกัน วันหนึ่งถ้าเขาพยายามที่จะทำลายคุณ แล้วทำลายสำเร็จ ทำลายสำเร็จ ทำให้คุณทุกข์ใจได้ ทำให้คุณมีปัญหาได้ หมายความว่าทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่อึดอัดได้ถ้าวันหนึ่งเขาไปทำแบบนี้ซ้ำกับคนอื่นอีก เขาก็อาจจะไม่ได้โชคดีเสมอไปแม่หมอมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่ อยู่ในพรหมวิหารสี่เหรอ อยู่ในอะไรที่มุ่งมั่นในการที่จะเป็นคนดีพยายามแก้ไขพยายามทำงานตัวเองดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีที่สุด สิ่งเหล่านี้ มันเป็นบุญที่เป็นเกราะ คุ้มกันตัวคุณเองอยู่แล้วงานคุณก็อยากจะยังคงมั่นคงเขาจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองผลสะท้อนกับการงานนะเขาจะติดแง การงานเขาจะไม่มีทางออกคนก็ไม่อยากจะไปร่วมงานกับเขาอะ ไม่อยากรับเขาเข้าทำงาน คนก็กลัวไงเอ้ยถ้ารับคนนี้มาแล้วว่ามันจะมาสร้างความแตกแยกไหมถ้ารับคนนี้มาเนี่ยเขาจะมา แย่งผัวแย่งเมียฉันหรือเปล่าคนอื่นเขาก็กลัวไงพอกลัวมันก็จะทำเป็นมันก็จะกลายเป็นผลวิบากกรรมนะสะท้อนไปหาเขาจากสิ่งที่เขาทำเองผูกมัดตัวของเขาเอง แล้ววันนึงถ้าเขาไปเจอกับคนที่ไปแย่งผู้อื่นอีกจะแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้านไปเจอคนที่ไม่ยอมไม่ได้จิตใจดีเหมือนคนผลสะท้อนก็อาจจะโดนหนักนั่นหมายความว่าตัวเขาเองก็จะต้องเกิดการทะเลาะวิวาทอย่างหนักเช่นเดียวกัน สุขภาพ ถ้าเขาเล่นคุณไสยมนต์ดำคุณก็ตามแม่หมอมองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่ ปลอดภัยดีด้วยศีลที่คุ้มครองคุณแต่ผลกรรมจะสะท้อนกลับไปหาเขานั่นหมายความว่าเขา ก็จะได้รับความเจ็บป่วย เจ็บป่วยในที่นี้มันจะเป็นสภาวะการเจ็บป่วยเรื้อรัง การเจ็บป่วยที่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเกิดขึ้นมันเหมือนกรรมมันจะทับถมกันอะ ไม่ใช่แค่ป่วยเล็กป่วยน้อยแล้วก็จบเปล่าแต่มันจะเป็นการป่วยหนักๆป่วยหนักๆที่ทำให้ต้องสูญเสียเงินเยอะๆ ตลอด มันก็เหมือนคนที่บอกว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซาก ไอ้จริงๆเคราะห์นะซ้ำกรรมซ้ำเนี่ย มันเป็นกรรมที่เขาทำของเขาเองไง เขาสร้างขึ้นด้วยตัวของเขาเองดังนั้นกรรมมันก็เลยสะท้อนส่งไปหาเขาเองในขณะที่ตัวคุณเองถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรม มันอยู่ใน กิจการงานของคุณไม่ได้ไปเที่ยวทำร้ายไม่ได้ไปตอบโต้กับเขาการงานของคุณจะยังคงมั่นคงนะคะจะไม่ได้มีอะไรที่มันจะกระทบได้โดยเฉพาะคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เป็นแฟรนไชส์ก็ดีธุรกิจขายตรงกันข้ามร้านกันนะยังทำคุณใส่กันเลยยังแย่งลูกค้ายังอิจฉากันอยู่เลยถูกปะแต่ของคุณเนี่ยกิจการคุณยังไงยังไงก็จะมั่นคงนะลูกค้าก็จะมีเข้ามารัวๆแต่ของเขาเนี่ยกิจการมันจะหดถ้าเขามีลูกน้องบริวารหรือมีสาขาก็ตามเนี่ยมันจะถดถอยลงนะคะจะทยอยปิดกิจการลูกน้องจะทยอยลาออกไปเรื่อยๆ มันเป็นวิบากกรรมที่เขาจะต้องได้รับ ธุรกิจ ถามว่าผลกรรมที่เกิดกับเขาอะมันไม่ใช่เฉพาะตัวเขานะแต่มันส่งผลไปจนถึงบุตรหลานและครอบครัวเขาได้ กรรมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนนี้ทำแล้วมันจบที่ตัวคุณเนาะบางทีผลกรรมหรือความทุกข์ใจมันส่งผลไปยังบุตรหลานของคนคนนั้นด้วย แม่เป็นคนอย่างนี้พ่อเป็นคนอย่างนี้ไปแย่งเขามาไปทำลายเขามาไปเล่นคุณไสยมาไปเที่ยวว่าอะไรคนอื่นมาคุณคิดว่าคนเป็นบุตรหลานเขาจะอยู่ในสังคมยังไง ค่ะเขาก็จะอยู่ไม่ได้มันส่งผลอะเหมือนกรรมมันส่งผลไปยังบุตรหลานทั้งนั้นที่มันเป็นความผิดของบุตรหลานไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่ก็เรียกว่าร่วมรับผลกรรม เนาะ ส่วนตัวคุณเองธุรกิจปังปุริเย่อยู่นะคะ <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรแม่หมอมองว่า เขายิ่งทำคุณน่ะคุณเป็น The Strength คุณมีองค์คุ้มครองดีนะไม่ว่าจะพระแม่กวนอิมพระแม่อุมา พระแม่สรัสวดีมีหลวงพ่อโสธรมีองค์ใหญ่ๆน่ะ มีองค์ชายองค์หญิงมีองค์พระพิฆเนศคุ้มครองคุณอยู่ คุณจะเป็นคนที่มีพลังที่เข้มแข็งอ่ะ เรานักปฏิบัติหรือคนมีศีลทั้งหลายมักจะมีเกราะที่ศีลที่เราสร้างขึ้นมาเองอ่ะคุ้มกันคุณอยู่ ดังนั้นนอกจากองค์คุ้มกันคุณแล้วคุณยังมีพลังงานบารมีของตัวคุณเองที่คุ้มคุณอยู่ดังนั้นพลังงานด้านลบที่เขาส่งผ่านมาหาคุณเท่าไหร่มันก็ตีกลับไปหาเขาเท่านั้น โดยที่คุณแค่ ทำจิตให้สบาย หมั่นเจริญวิปัสสนาแผ่เมตตา ทำถือศีลเยอะๆแค่นั้นเอง แต่วิบากกรรมที่เขาจะได้รับเนี่ยโอ้โหชีวิตจะมีแต่ความวุ่นวายชีวิตจะมีแต่คนไม่ชอบเขาชีวิตเขาจะไม่มีทางออกไม่มีทางออกคือ มันติดแงกไปหมดอะ บวกกับสุขภาพของเขานะเขาอาจจะเจ็บป่วยแบบเรื้อรังได้ชีวิตที่สุดแล้วเขาจะอยู่อย่างความโดดเดี่ยว ความไม่เหลือใครอะ Knight of Cup ถ้าคุณมีสามีอยู่แล้วมีคนพยายามกลั่นแกล้งหรือทำร้ายคุณบางทีเขาอาจจะไม่ได้มุ่งปองร้ายคุณคนเดียวนะเขาอาจจะมุ่งปองร้ายที่บริวารหรือคู่ครองของคุณด้วยดังนั้น เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะทำยังไง ก็ คุณก็ต้อง ให้คู่ครองของคุณบริวารของคุณน่ะมันถือศีลด้วยเช่นเดียวกันเนาะมันปฏิบัตินะคะ บารมีก็จะคุ้มครองศีลก็จะคุ้มครองได้นะเหมือนเขาจะมุ่งเล่นงาน ให้คุณแม่หมอมองว่าศัตรูของคุณคนนี้เขามุ่งเล่นงานตัวคุณแฟนคุณบริวารคุณให้ธุรกิจไม่ดีแล้วพยายามจะแย่งคนของคุณด้วย แต่ที่สุดแล้วถามว่าเขาทำได้ไหมแม่หมอว่าทำไม่ได้ด้วยวิบากกรรมของเขาอะมันจะติดแงกอะ เหมือนคน พยายามจะ ยิงลูกศรทำร้ายคนอื่นแต่ลูกศรมันสะท้อนกลับไปหาเขาเองเต็มๆเนาะดังนั้นเนี่ย ในธุรกิจของคุณแม่หมอว่าธุรกิจของคุณยังไปได้ลูกน้องบริวารคุณยังปลอดภัยดีไหมแม่หมอก็ว่าปลอดภัยดี แต่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าคนรักของคุณเนี่ย คนรักของคุณถ้าจิตเขาไม่มั่นคงหรือการปฏิบัติเขาน้อยก็ควรจะไปเพิ่มพูนตรงนั้นนะคะเพื่อไม่ให้เข้าทางคนที่เขาจะทำคุณได้ ส่วนใครที่เขา พูดไม่ดีทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องของธุรกิจการงานก็ดีแม่หมอมองว่าที่สุดแล้วอะความจริงมันจะปรากฏออกมาสังคมจะได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไง คุณไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเลย แต่ผลจะสะท้อนกลับไปหาฝั่งนู้นเองนะคะว่าอ๋อจริงๆแล้วคนนู้นต่างหากที่เป็นคนไม่ดี ความจริงมันจะถูกเปิดเผยออกมาคนจะได้รู้ความจริงว่าคุณเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณเองแม่หมอว่าโอ้โหธุรกิจดีนะคะธุรกิจมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ได้อสังหาได้เงินทองมาด้วยนะคะจากธุรกิจที่คุณทำนะ ส่วนตัวเขาเองตัวคนที่ทำอาจจะเสียธุรกิจเสียอสังหาได้นะคะ ก็คือวิบากกรรมของเขาอะเขาจะทำให้เขาสูญสิ้นทั้งเรื่องของ ความชอบทางสังคมความชอบในตัวเขาจะไม่เหลือคนจะไม่เอาจะรู้สึก เห็นธาตุแท้ในใจเขาว่าเป็นคนที่ปลิ้นปล้อนเป็นคนที่คบไม่ได้ ดูบุคคลนี้ จะเป็นคนที่เวลาไปถึงที่ไหนอะมักจะไปสร้างความวิบัติ ให้กับคน อื่นๆ คนที่ศีลไม่ดีคนที่ชอบแย่งของผู้อื่นชอบทำลายของผู้อื่นเนี่ยนะ เวลาไปที่ไหนเนี่ยมันเป็นพลังงานการทำลายที่อยู่กับตัวเขาเองอยู่แล้วเหมือนคนสั่งสมพลังงานด้านลบเยอะๆอะมันจะดึงดูดพลังงานด้านลบเยอะๆเวลาไปที่ไหนมันจะกลายเป็นพลังทำลายล้างผู้อื่นได้ คนคนนี้เวลาไปอยู่ที่ไหนก็ตามมันจะไปทำให้ผู้อื่นอะเสีย เสื่อมเสียเสียธุรกิจเสียเงินเสียทองนั่นหมายความว่าเอ้ย ถ้าคุณรู้ว่าคนคนนี้มันชั่ว คนคนนี้มันไม่ดีมันนิสัยไม่ดีแล้วตัวคุณเองโอ้โหยังจะจิตเมตตาไปรับ เอื้อไมตรีจากเขาไปร่วมด้วยช่วยกันกับเขาระวังนะคะคุณจะได้รับพลังงานด้านลบจากเขาและตัวคุณเองนี่แหละจะถูกทำลายตามไปด้วยมันเหมือนกับคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็เหมือนระเบิด ดีๆที่เองไปที่ไหนก็พร้อมที่จะระเบิดผู้คน ระเบิดทุกๆที่ดีให้มันพังทลายได้อะ ดังนั้นเขาบอกว่าเวลาจะคบคนอ่ะเราต้องรู้จักเลือกที่จะคบคนด้วยนะคะ จะเชื่อจะฟังอะไรใครอ่ะให้ไปรู้ไปเห็นกับตาแล้วถ้ารู้แล้วอ่ะว่ามันไม่ดีให้รีบถอยออกมา เนาะ <coughs> ต่อสิ วิบากกรรมของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเขามีเจ้านาย เจ้านายก็จะไม่เอาเขา เหมือนกับว่าเพื่อนร่วมงานต่างๆก็จะไม่รับเขาเข้าร่วมธุรกิจเข้าร่วมงาน ที่สุดแล้วทุกคนจะแฮงแมนอะ หมางเมินจากเขาไปนะคะ จะไม่ดูดำดูดีอะ ด้วยทุกคนก็จะกลัวไง กลัวว่าเฮ้ยมาแล้วจะมาสร้างปัญหาให้กับเราด้วยหรือเปล่า ลักษณะเป็นแบบนั้น พูดง่ายๆนะภาษาบ้านๆภาษาแบบทั่วๆไปเฮ้ยถ้าเราเอาคนนี้เข้ามาเนี่ยมันจะมาสร้างความชิบหายให้เราหรือเปล่า มันจะเป็นอย่างนั้น ที่สุดแล้วอาจจะไม่มีใครเอาเขาเพราะทุกคนจะกลัวจุดนี้เหมือนกัน5เหรียญเขาจะเป็นผู้ที่ไม่เหลือเงิน ไม่เหลือทรัพย์สินอะไรเลย เพราะว่าเขาไปช่วยคนผิด คบคนพาลอ่ะ พาลก็พาไปหาผิด พาลก็พาไปหานรกนั่นแหละค่ะ เงินทองทรัพย์สินเขาจะร่อยหรอจนไม่เหลืออะไร มันจะมีเหตุให้เขาไม่เหลือ เหตุให้คนที่แบบว่า จะเจ็บป่วยก็ดี คนไม่เอาก็ดี ธุรกิจแย่ก็ดี การทะเลาะกันในครอบครัวเพื่อนร่วมงานมันก็จะเกิดขึ้นกับเขา จากวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณนะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องไม่ไปโต้ตอบเขานะคะ แล้ววิบากกรรมเนี่ยมันจะสะท้อนเกิดกับเขาเอง ส่วนใหญ่ไม่เกิน1 ปีอะยังไงผลมันก็สะท้อนให้ได้เห็นอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม คือไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องไปรอชาติภพหน้าค่ะ ปีหนึ่งยังไงแม่หมอก็ว่าเห็นได้ แต่ถ้าคุณไป เฮ้ย มันทำคุณไสยมา ฉันทำคุณไสยกลับ อันนี้จบนะ เท่ากับคุณก็เป็นคนชั่วเหมือนเขาอะ เล่นสายดำเหมือนเขา เพราะฉะนั้นอย่าทำอย่างนั้นนะคะ จิตคุณให้นิ่งเข้าไว้นะคะ ปฏิบัติธรรมเยอะๆ แล้วผลสะท้อนมันจะกลับไปหาเขาเอง ตัวเขาเองนะคะ 5เหรียญเงินทองก็จะไม่เหลือ จะถูกหลอก จะถูกโกง จะถูกเสียทรัพย์ก้อนใหญ่ จนไม่เหลือเลย จะมีแต่จ่ายจ่ายจ่ายออกอ่ะ อ่ะ Knight of Wands 2 ดาบนะคะ The Judgment ที่สุดแล้วอ่ะชีวิตเขาจะไม่เหลืออะไร พูดง่ายๆ ชีวิตเขาจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่า มันเป็นวิบากกรรมหนักนะ สำหรับกรรมที่ชอบไปทำลายผู้อื่น สร้างความแตกแยกให้ผู้อื่น หรือไปแย่งของของผู้อื่น มันเป็นวิบากกรรมที่หนัก เป็นวิบากกรรม ที่มองดูเหมือนกับ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ไปฆ่าใครนี่ แต่มันไปทำลายผู้อื่น ทำให้ครอบครัวผู้อื่นร้าวฉาน บางทีอาจจะทำให้ครอบครัวนั้นเขาพังพินาศ ครอบครัวนั้นเขา บางคนอาจจะทุกข์ใจถึงขั้นไปฆ่าตัวตายก็ดี อะไรก็ดี มันเป็นวิบากกรรมหนักนะ ดังนั้นกรรมที่เขาจะได้รับมันจะส่งผลไปชาติแล้วชาติภพเล่าไม่มีวันจบ ไม่ใช่เล่นๆ วิบากกรรมตรงนี้จะฝังติดเขาไปทุกๆชาติ จนกว่าเขาจะ ตกนรกชดใช้กรรมหมด แล้วเกิดอีกชาติหนึ่งแล้วพยายามที่จะเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม เขาก็ยังต้องรับกรรมอยู่นะ ก็ยังต้องค่อยๆชดใช้กรรมของเขาจนกว่ากรรมมันจะเบาบาง ซึ่งจะกี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้ มันก็จะเวียนภพเวียนชาติไปเรื่อยๆ ดังนั้นอย่ามองว่าเฮ้ย การที่เราพูดสนุกสนุกอะล้อเขาเล่นอะเอาเขามาเสื่อมเสีย หรืออยู่ดีๆไปนินทาว่าร้ายเขาไปใส่ความเขาอะด้วยความอคติก็ดี อิจฉาก็ดี ไม่ชอบก็ดี ระวังมันจะเป็นวิบากกรรมหนัก ที่มันจะเวียนภพเวียนชาติติดตัวคุณไปเรื่อยๆ คนที่ทำลักษณะแบบเนี้ยกรรมมันจะติดไปตลอด ยิ่งถ้าเกิดไปทำลายหรือไปแค่ไปพูดไม่ดีกับคนที่เขาปฏิบัติ ระดับอรหันต์ไปแล้วบรรลุไปแล้วเนี่ยอนันตาริยกรรมเกิดทันทีดังนั้นเวลาเราจะพูด เราจะคิดเราจะทำอะไรเนี่ย มโนกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีเนี่ย ตรองให้เรียบร้อยนะคะ ตรองให้ดีก่อน เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ยเอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆ แต่สำหรับตามหน้าไพ่แม่หมอมองว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นผู้ที่มีองค์มีเทพ เป็นคนที่จิตดี เป็นคนที่มีจิตเข้มแข็ง เป็นคนที่ไม่หลงไปกับอบายภูมิของคนเหล่านี้ ไม่หลงไปติดกับคำพูด ไม่มีอารมณ์ไปหลงกับการกระทำของเขาที่เขากระทำคุณ มันก็เลยทำให้คุณมีเกราะคุ้มกัน ทำให้ชีวิตคุณน่ะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตคุณมีแต่ความมั่นคงเนาะ มีแต่เงินที่ดี มีแต่งานที่มั่นคง ที่สำคัญถ้าคุณมีบุตร คุณก็จะมีบุตรที่เป็นอภิชาติบุตร บุตรที่องค์เขาจะมาคุ้มครองคุณด้วย ขณะเดียวกันคนที่ทำไม่ดี คิดไม่ดี สร้างความแตกแยกให้คุณ วิบากกรรมเขาจะหนัก วิบากกรรมเขาจะไม่เหลือใคร ไปที่ไหนก็จะมีเหตุทะเลาะ สุขภาพก็จะไม่ดี และจะมีเหตุให้เรื่องเสียเงินเสียทองเยอะ เป็นกรรมหนักเวียนชาติเวียนภพไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็เป็นกรรมของแต่ละคนไปเนาะ เอาเป็นว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าวิบากกรรมที่เขาจะทำกับคุณหรือทำกับคุณอยู่ แล้วมันจะได้รับผลแบบนั้น เราก็แค่แผ่เมตตาให้เขาไปนะคะ ไม่ต้องไป อะไรอะสมน้ำหน้า ไม่ต้องไปเยาะเย้ยเขาคิดเสียว่ามันเป็นกรรมของเขาเอง เขาก็ต้องรับของเขาเองนะ อ่ะ ก็ตามนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ